สี่สาม
คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ เก้าสิบแปดทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง การกำหนดตำแหน่งเพิ่ม และการแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่ง เพื่อให้การปฏิบัติงานของส่วนราชการต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเหมาะสมยิ่งขึ้น หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ให้กำหนดตำแหน่ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นในกระทรวงอุตสาหกรรมจำนวนหนึ่งตำแหน่ง ข้อสอง ให้นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ พ้นจากตำแหน่ง อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม และให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมตามข้อหนึ่ง เป็นพิเศษเฉพาะราย ข้อสาม ให้นายพสุ โลหารชุน พ้นจากตำแหน่ง รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ข้อสี่ ให้นายชาญชัย สุวิสุทธกุล พ้นจากตำแหน่ง ผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคม และให้ดำรงตำแหน่ง รองปลัดกระทรวงคมนาคม ข้อห้า ให้นายสอนศักดิ์แสนสมบัติ พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมเจ้าท่า และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงคมนาคม ข้อหก ให้นายจุลาสุขมานพ พ้นจากตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร และให้ดำรงตำแหน่ง อธิบดีกรมเจ้าท่า ข้อเจ็ด ให้นายพีรพล ถาวรสุภเจริญ พ้นจากตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร และให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร ข้อแปด ให้ข้าราชการซึ่งดำรงตำแหน่งข้างต้น ปฏิบัติหน้าที่ตามตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีคำสั่งนี้เป็นต้นไป ข้อเก้า ให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักงบประมาณและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการเกี่ยวกับตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของข้าราชการดังกล่าวให้เรียบร้อยโดยด่วน โดยจัดให้ดำรงตำแหน่งที่ไม่ต่ำกว่าตำแหน่งที่ข้าราชการผู้นั้นดำรงตำแหน่งอยู่เดิม ข้อสิบ เมื่อมีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้ว ให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งตามคำสั่งนี้ เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย ข้อ สิบเอ็ด เมื่อไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งตามข้อ สอง แล้ว ให้ตำแหน่งดังกล่าวเป็นอันยกเลิก ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ